ยายพรจันทร์สาครค่ะเป็นเจ้าของโคกหนองนา1 ไร่นะคะที่1 ไร่ ดีใจ ดีใจหลายหลายที่ได้มี โคกหนองนาเนี่ยแต่ก่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะอยากเห็ดเพราะตอนมาเห็ดแล้วอุ๊ยมีความสุข มีทั้งความสุขมีทั้งสบายใจต้องมาทุกวันไม่มาไม่ได้ได้ อยากมาอยากเห็นแล้วก็สบายใจเนาะเดี๋ยวมันเขียวจะอุ้มเขียวไปผลผลิตก็มีหลายๆมีทั้งมังหุ่งมีทั้งมะกล้วยดีใจเอาแท้เอาว่าขายผักบุ้งได้หลายได้เงินหลายดีใจค่ะคือการดำนะคะไม่ใช่ปลูกไม่ใช่หว่านเป็นการดำไถแล้วก็ดำพอดำเสร็จก็45 วันจะได้เก็บแต่ว่าตอนนี้เก็บก่อนค่ะเก็บก่อนเด็ดไปให้ไก่ไปแล้ว <laughs> เด็ดออกแล้วค่ะเหลือตอที่2แล้วค่ะอันนี้นะ ก็สวยดีก็ขอบคุณพัฒนาชุมชนหัวหน้างามตานะคะที่ให้ โครงการดีๆมอบโครงการดีๆนี้ให้คือ ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเราสร้างรายได้เราลดรายจ่ายเรามีนะคะถึงไม่ได้ขายแต่ว่าเราก็ได้กินทุกวันลูกชายก็มาเอาทุกวันได้ อยากกินปลาก็มาเอาปลาอยากอะไรอะไรก็เอาค่ะทุกอย่างเลยก็ดีค่ะได้ขอบคุณนะคะที่ท่านมอบสิ่งดีๆนี้ให้ นะคะขายวันละ300เอาตีเลย300เพราะว่า45 วันเราได้ขายเพราะเราปลูก1 อาทิตย์เราจะปลูก1 อาทิตย์เราจะปลูกแบบนี้ค่ะแปลงเป็นแปลงเป็นแปลงเป็นแปลงไม่ได้ปลูกทีเดียวหมดทุกแปลงนะคะก็ขายให้ขาย คือทยอยขายนะคะเป็นอาทิตย์อาทิตย์ที่ขายแล้วก็7 วันก็ ครบพอดีค่ะก็ได้รายได้ทุกวันวันหนึ่ง300ตีเลยค่ะ300เพราะว่าทั้งค่าอยู่ค่ากินเราไม่ได้ไปตลาดเราไม่ได้ซื้อแล้วก็ มาเอาที่โคกนะมีเป็ดมีไข่ไก่ก็กินได้ทุกอย่างค่ะ นี่คือเป็นการมีการสร้างรายได้ ปีทำ1 ปีมีเงินฝาก ได้ธนาคารด้วยค่ะ15,000 บาทค่ะที่เหลือจากการค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างแล้วค่ะ จัดสรรแล้ว รายได้จะน้อยแต่ว่ามันก็เพิ่มความสุขให้เราค่ะสร้างความสุขสร้างงานสร้างรายได้สร้างอะไรสร้างทุกอย่างค่ะลูกชายนะคะจากที่คนที่ไม่ก็เป็นกลายเป็นคนดีเดี๋ยวนี้นะคะ ที่ทำให้สร้างคนให้เป็นคนแบบนี้เกเรเป็นคนเกเรเป็นเด็กที่เสเพตอนนี้ค่ะพอมาทำโคกหนองนาเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก็เลยทำให้เขาเลิกจากการ ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะคะก็เป็นคนดีตอนนี้ค่ะลูกชายดีขึ้น เนี่ยภูมิใจดีใจที่ทำได้โคกหนองนาแล้วต้องสร้างคนเหมือนว่าโคกหนองนานะสร้างคนให้เป็นคนค่ะก็ดีใจต้องขอบจะทำเพิ่มก็คือตรงนี้นะคะจะปลูกผักกันจองปลูกผักพายน้อยปลูกผักกันจองแล้วก็ กล้วยจะปลูกกล้วยด้วยเพราะว่า ตลาดเขาต้องการเยอะเลยนะกล้วยตานีนะใบกล้วยนะห่อกะละแมก็ได้ห่ออะไรก็ได้ก็เลยว่าจะทำตรงนี้ก็จะทำจะขยับ จากแปลงคอกเป็ดนะคะไปให้ไปอยู่ตรงนู้นเป็ดก็ให้อยู่บริเวณนู้นเพราะตรงนู้นนะมันมีคลองด้วยค่ะ มันเป็นที่ที่แคบเนาะก็เลยทำมากๆนะคะช่วยเหลือที่ให้โอกาสนะคะที่มีวันนี้ได้ก็เพราะว่าท่านพัฒนาชุมชนให้โอกาสค่ะให้ความสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆนี้ให้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนและครอบครัวของพัฒนาชุมชนนะคะมอบสิ่งดีๆนี้ให้มีความสุข คือมันมีความสุขนะคะ